สวัสดีสายแคมปิ้งครับ ตอนนี้สายแคมปิ้งจากช่างภาพ มือสมัครเล่นโดนเทเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดนใครเทเหรอเบคอนรันครับเทไปแล้วครับ ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
นัดกันไปจะไปกางเต็นท์ที่อุทยานแห่งชาติทับลานนะครับ แต่เบิร์นว่าเบคอนรอไม่ไหวแล้วครับ เทไปแล้ว ตอนนี้เราก็เลยเปลี่ยนแผน มากางเต็นท์กัน ที่ไหนนะ
จิมทอมสัน
จิมทอมสันฟาร์มครับผมไม่ใช่ไร่จิมทอมสันนะครับอันนี้เป็นฟาร์ม มาเลี้ยงอะไรนะ
มอน
เลี้ยงหม่อน ครับ ก็บรรยากาศที่นี่ครับรอบๆก็เห็นแล้วครับว่า คืนนี้ เงียบแน่นอน เป็นส่วนตัวมากครับ สำหรับที่นี่นะครับเพิ่งเปิดมาปีนี้เป็นปีแรกนะครับ เพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวเข้ามาได้พักกัน ในส่วนของฟาร์มนะครับ บรรยากาศโดยรอบๆตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ บึง หรือว่าทะเลสาบนะครับที่ใช้ ในการเก็บน้ำ นะครับ เอาไว้ใช้ในฟาร์มนะครับ รอบๆของบรรยากาศดีไหมตอนนี้ก็อากาศก็เย็นๆนะครับ อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 25 องศาครับผม ลมแรงนิดหน่อยนะครับ เจ้าหน้าที่น้องเขาบอกว่า วันนี้นะครับ อากาศดีเป็นวันแรกด้วย แล้ววันนี้เป็นวันธรรมดาครับที่มาก็เลยไม่มีคนนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งเป็นเสาร์อาทิตย์คนอาจจะเยอะก็ได้ นะครับ สำหรับมาที่นี่ก็ ต้องเอาเต็นท์มากันเองนะครับ คิดค่าเข้าก็หัวละ คนละ200 บาทนะครับไม่แพง แล้ว พอพักจากที่นี่เสร็จจะไปเที่ยวไร่จิมทอม สันฟาร์มมีส่วนลดจากที่นี่นะครับเพื่อที่จะไปเข้าฟาร์มที่นั่นนะครับไปชมดอกไม้กันนะครับ จุดกางเต็นท์นะครับมี prop ให้ด้วย เดี๋ยวดูกัน นี่ มี prop ด้วยมี prop ด้วย โอเคเราขออนุญาตไปกางเต็นท์กันครับเอาตรงนี้แหละ และแล้วก็กางเต็นท์เสร็จนะครับ หลังจากใช้เวลาในการกางเต็นท์สักพักหนึ่ง เต็นท์เดียวเลยครับวันนี้ นี่นะครับหน้าตาเต็นท์ที่กางเสร็จแล้ว ตัวนี้วันนี้นะครับใช้เป็นเต็นท์แบบ auto นะครับวางปุ๊บกางดึงขึ้นมาเลย ง่ายๆเลยครับ ไม่มีอะไรมากครับพร้อมไฟประดับตกแต่งนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวรอให้ฟ้ามืดก่อนจะถ่ายให้ดูใหม่นะครับ ว่าเวลามีไฟประดับตกแต่งมันจะสวยงามหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็ว่าน่าจะสวยงามนั่นแหละ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยว ออกไปหาเสบียงกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเข้ามา ถ่ายตอนที่ว่าฟ้ามืดไปแล้วนะครับ ว่า มีไฟ ประดับตกแต่งเต็นท์แล้วจะสวยแค่ไหนนะครับ อ๋อ เกือบลืมไปครับ ดูครับด้านหน้าครับ ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกนะครับ ที่เป็นทะเลสาบ นะครับ เป็นที่เก็บน้ำเอาไว้ ผูกหม่อนเลี้ยงไหมนะครับ นะครับ บรรยากาศดีมาก แต่ย้อนแสงครับ มันจะมืดๆนิดนึง ไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวมืดครับ ไปหาเสบียงก่อน อ๋อ อีกนิดนะครับ นอกจากจุดลานการกางเต็นท์ตรงที่ หน้าสระหรือว่าหน้าตรงทะเลสาบเมื่อสักครู่นะครับ ซึ่งที่อยู่ตรงนู้นเนาะ ตรงนู้นนะครับ ก็จะมีลานกางเต็นท์อีกที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้จะอยู่หน้าสำนักงานของเขานะครับ ก็พื้นที่นะครับ คือ ทำไว้ให้สำหรับลานกางเต็นท์โดยเฉพาะเลยนะครับ ดีมากครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออยู่ใกล้ห้องน้ำครับ ห้องน้ำที่นี่เยอะมากครับผม น่าจะมีเกือบ20ห้องนะครับ ยังไม่ได้เข้าไปสำรวจนะครับ ว่ามีเครื่องทำน้ำอุ่นหรือเปล่านะครับ แต่ตอนที่คุยกับคนประสานงานนะครับ เห็นว่ามีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะครับ ด้านใน นะครับ นี่ก็จะเป็นของเจ้าหน้าที่เขานะครับ กับน้องที่ดูแลอยู่ ดูแลที่นี่นะครับ นี่ครับ น้องก็จัดเต็นท์ไว้อย่างสวยงามเลย นี่นะครับสำหรับตอนกลางคืนเมื่อท้องฟ้ามืดเป็นที่เรียบร้อย และก็ไปเตรียมเสบียงอาหารมาแล้วครับ ติดไฟวิบวับนิดนึงนะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็ ไม่ได้มืดมากครับ มีไฟ เนี่ยครับ มีต้นเสาไฟให้ แต่ส่วนไฟอันนี้เตรียมมาเองนะครับ นี่ครับ จะมีไฟเป็นแถวๆไว้ให้นะครับ ไฟแบบนี้ก็จะมีเป็นต้น หลายต้นเหมือนกันครับผม นะครับ แต่เนื่องจาก ตรงนี้ก็คือมีเต็นท์อยู่ที่เดียวนะครับ ก็เจ้าหน้าที่ก็เปิดให้ดวงเดียวนะครับ ตรงที่จุดกลางเต็นท์นะครับ อ๋ออยู่นู่นอีกดวงหนึ่ง เอาแล้วครับ บรรยากาศตอนนี้ก็ <laughs> โอเคครับ เย็นสบาย เลยทีเดียว ประมาณ25 องศา ไปดูเสบียงมีอะไรบ้าง โอ้อร่อยเยอะเลย ไหนมีเสบียงมีอะไรบ้างครับ
มียำแหนมสดค่ะ อะไรนะ
ต้มแซ่บ
ก้อย
โอ้มาถึงโคราชต้องกินก้อย ไก่ย่าง
ไก่ย่างข้าวเหนียว ลูกชิ้น
ไปแล้วครับ ขอตัวไปกินก่อนตอนนี้ไม่ไหวแล้ว แล้วเจอกันตอนเช้าครับผมเดี๋ยวจะเอาบรรยากาศตอนเช้ามาให้ดู นี่นะครับบรรยากาศตอนเช้าโอ้โห ลมเบาๆนะครับแต่หนาวมากนะครับ อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 15-16 องศาครับ อากาศดีมาก ตอนนี้ก็ประมาณจะ8 โมงแล้วครับ ยังดูเหมือนแบบยังเช้ามากอยู่เลยนี่ครับบรรยากาศรอบๆไม่มีเต็นท์ ใครเลย นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นสระน้ำแล้วก็ทิวสนนะครับ นี่ครับเนื่องจาก ไม่มีใครเลยนะครับก็เลยเอารถมาจอดไว้ใกล้ๆกับเต็นท์ได้เลยนะครับ ไปเดินหยิบของได้สะดวก นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้ทางฟาร์มนะครับ เพื่อที่จะขอกางเต็นท์นะครับผม นอกจากเข้ามาพักที่นี่แล้วนะครับยังได้รับส่วนลดในการเข้าชม ฟาร์มดอกไม้ของทาง ทีมจอมสันด้วยนะครับหรือว่าถ้าใครที่เข้าไปทีมจอมสันแล้วนะครับ ก็สามารถเอามาเป็นส่วนลดได้เหมือนกันเพราะว่าผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกันครับว่าเขาเปิดลานกางเต็นท์ให้ด้วยนะครับ เพิ่งไปทราบตอนที่ว่าไปเที่ยวฟาร์ม ชมสวนดอกไม้นะครับของทีมจอมสันนะครับแล้วเขามีการประชาสัมพันธ์ ก็เลย ลองติดต่อเข้ามาดูนะครับ เพื่อหาที่พักกัน นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผม ไปแล้วครับสวัสดีครับ นี่นะครับ เมลอนสดๆจากฟาร์ม ชิมมาแล้วหวานมาก น้องที่ดูแลที่นี่อยู่เขาเอามาให้ชิมครับประมาณครึ่งลูก แต่ไม่รู้ว่ามีจำหน่าย หรือเปล่านะครับ แต่ถ้าที่ฟาร์มน่าจะ ที่ฟาร์ม ที่สวนดอกไม้น่าจะมีนะครับ บอกเลยว่าหวานมากลองซื้อกลับไปชิม หรือว่าซื้อเป็นของฝากก็ได้ครับ